สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฟิล์มค่ะ
ฟิวค่ะ
วันนี้ฟิล์มกับฟิวนะคะจะมาแกะพัสดุ
แกะพัสดุ
จากน้องพิมนิพานะคะ จากจังหวัด
ตาค่ะ
ใช่ค่ะ น้องก็ส่งมาแบบ EMS นะคะ เดี๋ยวฟิล์มกับฟิวก็จะมาแกะพัสดุกันเลยค่ะ
แกะ
นี่นะคะ ตอนนี้ก็แกะออกมาได้แล้ว
จะเปิด โอ้โห
แกะออกมาแล้วนะคะ ของที่น้องพิมนิพาส่งมาให้ก็จะมีโน้ต1ใบ ทรายนิ่ม
จ้ะ
แล้วก็จะเป็นหมากฝรั่ง แล้วก็จะเป็นต้นคริสต์มาส แล้วก็ 2อันนี้นะคะ
จ้ะ
ฟิล์มไม่แน่ใจว่าคืออะไร เพราะห่อไว้ เดี๋ยวค่อยมาแกะกันดูนะคะ เดี๋ยวฟิล์มขออ่านโน้ตก่อน ด้านหน้าเขียนว่าชื่อขวัญอายุ 12 นะคะ
ชื่อขวัญอายุ 12 นะคะ
โอ
โอ้้เขียนเองลายมือสวยมาก
สวัสดีค่ะ พี่ฟิล์มน้องฟิวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ของที่ส่งไปให้จะมีสลาม สูตรของทางร้าน2กระปุก ทรายปั้นได้ ต้นคริสต์มาส หมากฝรั่งแกล้งคนค่ะ channel ใน YouTube ขวัญพิมนิพา IG ขวัญ _sweet decor นะคะ รีวิวด้วยนะคะ
จ้ะ
เดี๋ยวฟิล์มขอแกะ2อันนี้ก่อนนะคะ ก็จะเป็นสลาม สีสวยมากเลยค่ะ ของฟิล์มก็จะเป็นสีเขียวเหมือนชาเขียวเลยนะคะ
จ้ะ ของฟิวสีชมพู
โอ
ย้ืด กลิ่นสบู่ น้องฟิวนะคะเล่นสลามไม่ค่อยเก่ง
สลามของน้องขวัญนะคะ เนื้อดีมากเลยค่ะ นุ่มนิ่มหอมด้วย
ยืดด้วย
ใช่ค่ะ ไม่ติดมือด้วยนะคะ
ให้ดู ยืดมากวิว
ตอนแรกนะคะ ฟิล์มก็คิดว่ามันเป็นหมากฝรั่งไฟฟ้าใช่แต่ที่จริงมันเอาไปแกล้งคนค่ะ
นี่
เฮ้ยเฮ้ย
ตกใจตกใจ
พอดึงหมากฝรั่งตัวนี้ออกมานะคะ ตัวแมลงสาบก็จะ
เด้ง
มันไม่ใช่แมลงสาบเหมือนแบบเห็บ
แมงมุม
แมงมุมไม่ใช่ แมงมุมไม่ใช่อย่างนี้
พี่ฟิล์มใส่ก่อน น้องฟิล์มจะเล่นอะไรให้ดู
คือแบบจะดีดดังแป๊ะ
พี่ฟิล์มกินหมากฝรั่งไหม
อยากกินขออันนึง ก็ฟิลเอาไปเล่นกับเพื่อนไหม
น้องฟิล์มนะคะจะเอาไปหลอกเพื่อนที่โรงเรียน
ของชิ้นนี้นะคะ ฟิล์มกับฟิลชอบมากเลยค่ะ เอาไปแกล้งคนได้
จ้ะ น้องฟิล์ม
ต่อไปฟิล์มก็จะมาเล่นทรายปั้นได้ นี่นะคะ น้องขวัญส่งมาให้เป็นสีส้ม
สีส้ม
นี่ก็จะมาแกะกันค่ะ
อุ๊ยมีลูกข้าวโพดด้วย
นี่นะคะ ฟิล์มของฟิลก็แกะทรายปั้นได้ออกมาแล้วค่ะ นี่ฟิล์มเล่นเหมือนสลามเลย
เอาใส่เข้าไปในลูกข้าวโพด
นี่นะคะ เหมือนทรายจริงมากเลย นี่นะคะ เป็นทรายนิ่ม แล้วก็ปั้นออกมาได้ง่ายมากเลยนะคะ ทำตามรูปทรงได้ง่ายมาก ทรายปั้นได้นะคะ ฟิล์มทำเป็นรูปข้าวโพดได้ทั้งหมด
1 2 3 4 5
ต่อไปนะคะ ฟิล์มก็จะมาเล่นต้นคริสต์มาส
ต้นคริสต์มาส
นี่นะคะ ข้างในก็จะมีเป็น
อุ๊ย แบบ อันนี้นะคะคือถาดรอง
อันนี้ก็จะเป็นน้ำยาทำให้ต้นคริสต์มาสโต
นี่ก็เป็นต้นคริสต์มาส
นี่นะคะ ต้นคริสต์มาสเดี๋ยวฟิล์มก็จะประกอบ
แล้วอันนี้คืออะไรล่ะพี่ฟิล์ม
ต้นคริสต์มาส
<laughs>
นี่ไง
ว้าว เหมือนแบบซันตาคลอสแบบอยู่ตรงต้นคริสต์มาส2 คน
นี่นะคะ แบบใหม่ เดี๋ยวฟิล์มนะคะก็จะประกอบลงกับฐาน
ประกอบเลย
เขาก็จะมีล็อกตรงฐานให้นะคะ ได้แล้วค่ะ
จะเป็นแบบนี้จะเป็นแบบนี้นะคะ
ต่อไปฟิล์มก็จะมา
เทน้ำยา
เทน้ำยากรรไกรหาย
<laughs>
ค่อยๆเทลงไปบนฐานนะคะ หรือไม่ก็ราดจากด้านบนก็ได้
ระวังระวัง ระวังหกนะ
ฟิล์มนะคะก็จะเทน้ำยาลงบนต้นคริสต์มาสราดจากด้านบนก็ได้นะคะ หรือว่าใส่ตรงฐานก็ได้ แต่ฟิล์มจะเน้นราดด้านบนเยอะๆนะคะ เพราะว่ากระดาษจะได้โดนกับน้ำแล้วก็จะขึ้นต้นได้เร็วขึ้น อีก2ชั่วโมงนะคะ ก็จะมีหิมะเกาะอยู่บนต้นคริสต์มาสค่ะ ก็จะเกาะเต็มเลย
เป็นสีขาว
แต่ตอนนี้ต้องรอให้มันโตนะคะ 2 ชั่วโมง ติดตามฟิล์ม
ฟิล
ได้ที่ YouTube Facebook Happy Channel พบใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
Happy Channel บ๊ายบาย